ของวัดจุฬามณีกันก่อนได้เลยนั่นก็คือทำบุญไหว้พระพุทธ และปิดทองที่ลูกนิมิตของโบสถ์ทั้งเก้าลูกก่อนที่ทุกท่านจะได้มาไหว้สักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณโน องค์เก่าองค์แรกของวัดจุฬามณี
นะครับ
ท่านใดที่ หนูมองหาบูชาวัตถุมงคลอยู่เรียนเชิญนะครับ นะที่ตู้ของวัดโดยตรงได้เลย อันนี้จ้ะ
มีมากันดีนะ
บูชาแบบไหนก็เรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับพร้อมกับชี้วิธีตัวอย่างวัตถุมงคล
ปิดนิมิตใหม่ครับที่ นะครับยังอยู่ นะครับที่เดิมครับคัดกรองมาแล้ว
นะ ชี้วิธีองค์
นะเปลี่ยนธูปเทียนเลยธูปหนึ่งชุดนะครับดอกกุหลาบหนึ่งดอก
ที่ต้องการเช่าบูชา
นะท่านใดไม่มีปัจจัยก็หยิบไปได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะ แต่ไหว้พระพุทธกันก่อนนะครับ ส่วนท่านใดมีปัจจัยก็หยอดตู้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ ดอกไม้ธูปเทียนในจุดไหว้ลูกนิมิตนะหยอดตู้ด้านล่างได้เลยนะครับ
เทียนขวามือนะจ๊ะ
ต่อนะครับอีกอีกจุดไหว้ของเรา นอกจากท้าวเวสสุวรรณโนพระพุทธนะครับ ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะ
เดินค่ะหยิบได้เลยจ้า
ด้านหลังอุโบสถตรงนั้น
ไหว้พระปิดทองพระประธานของวัดกันก่อนได้เลยจะแลกเงิน
มีองค์ใหญ่นะ สูงถึงห้าเมตรกว่า
แบงค์ห้าร้อย
นะครับ นะ ก็ไปขอพร
ไป ไหว้ตรงไหน
ท้าวเวสสุวรรณอีกจุดหนึ่งได้นะครับ
รุ่นไปลูกไป
แต่ที่สำคัญนะอย่าลืม เรื่องของลูกนิมิต
ทำบุญตามศรัทธาจ้า ปัจจัยใส่ช่องด้านล่างหน้าตู้ได้เลยค่ะคุณพี่ หันหลังจุดธูปเทียนขวามือค่ะขวามือ
ในวัดจุฬามณี ท่านก็เก็บสะสมให้ครบ
เลยค่ะหยิบได้เลยจ้าไม่ไม่มีคนทำแล้ว
เก็บสะสมให้ครบกลับไปได้
ซื้อให้ระวังวิน
สะสมทุกเทียนแต่สิ่งดีๆนะครับ
ทางอ่ะ
สะสมทุกเทียนแต่สิ่งดี
มือไปที่หลวงพ่อ
นะ นอกจาก
ใครหยิบได้เลยจ้าตะเกียงไฟ
ไหว้
ได้เลยนะจ๊ะธูปเทียนหนึ่งชุดดอกไม้หนึ่งดอกนะจ๊ะ
รอ ตอนแรกเป็น ยี่สิบเลยครับ
ปิดทองลูกนิมิตนะครับ เรียกหน่อยคือองค์ใหญ่นะครับ
ได้ครบยัง
นะเป็นอุโบสถนะครับของวัดจุฬามณีนะ
อ่ะพ่อมาเอาตรง
ก็ขึ้นไป
ครบยัง
นะกราบพระประธาน
หยิบได้เลยนะพี่นะไหว้พระก่อนไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้านในนะจ๊ะ ธูปเทียนหนึ่งชุดดอกไม้คนละหนึ่งดอกเลยจ้า แล้วแต่จะทำบุญเลยนะพี่นะ
ยกนะครับที่
ไหว้พระก่อนไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้านในนะจ๊ะ
ก็
ธูปเอาธูปตรงไหนครับ
จ๋า
ขอขอธูป อ๋อนี่
จะด้านล่างของ
ส่วนท่านไหน
ธูปเทียนขวามือนะจ๊ะ
นี้จุดแรกของวัดนะจ๊ะไหว้พระก่อนไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้านในจ้า จุดนี้ไหว้พระทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะพี่นะ ธูปเทียนหนึ่งชุดดอกไม้คนละหนึ่งดอกเลยจ้า
เกจิอาจารย์นะครับ
ปัจจัยก็แล้วแต่จะหยอดตู้เลยนะพี่นะ
นะของสมัยก่อน ท่านก็
ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ไหว้พระตรงนี้ทั้งหมดเลยนะพี่นะจุดธูปจุดเทียนฝ่ามือได้เลยจ้า
เจ้าวาดองค์ก่อนนะครับ องค์ปัจจุบัน ไปกราบสรีระสังขารและเน่าไม่เปื่อยขององค์หลวงปู่เนื่อง
ด้านฝ่ามือนะจ๊ะ รองเท้าไม่ต้องทอนนะพี่นะ
นะปัจจุ